อาวันนี้ฟ้าก็จะมาร้องเพลงเธอยังของโปเตโต้ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเลยไปฉันยังดูลูม่ายที่เราสินใกลอยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอให้เธอนัน้นกลับมาฉันยังกลับปฏทิทินทุกคืนวันเพราะคำเดียวระยะจากที่มาหวางกันเรา,วาไว้ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ฝากเพจนี้ให้ไปถามเธอดูอยากจะรู้ในความเป็นไปเธอยังคิดถึงฉันทุกน,นาทีหรือเปล่าเธอยังจำเรืเ่องราวใน vẫn chỉ để cho mình một mình, chỉ để cho không một mình, chỉ để cho mình